เล็กโต้สปีดยนต์ channel ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Subscribe นะครับ ผมพูดผิดขอโทษนะครับ <laughs> พอดีมี ช่างรอบข้างนะครับทำด้วยกันพอดีเขาแซวว่าผมพูดผิด ตื่นเต้นมากนะครับ เพิ่งทำวันนี้วันแรก ให้กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Subscribe นะครับ ผมพูดผิดขอโทษนะครับ <laughs> พอดีมี ช่างรอบข้างนะครับทำด้วยกันพอดีเขาแซวว่าผมพูดผิด ตื่นเต้นมากนะครับ เพิ่งทำวันนี้วันแรก